สบายดีกันทุกคนเนาะสบายดีกันอีกเทื่อนึงเนาะอยู่กับช่องน้องรจนาล้องชานอีกแล้ว คือตอนนี้รถได้ออกมาแต่แข่งไซสมบูรณ์ไกลเติบแล้วเนาะน้องรถคิดว่าน้องรถจะไปแวะอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ที่กะอ่าก่อนจะฮอดล้องชานแม่นต้องได้ ผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านน้ำยอนเนาะทุกคนที่ขึ้นกับอ่า เมืองเมืองล้องแจ้งเนาะ น้องรถคิดว่าน้องรถจะไปแวะบึ้นนึงแล้วก็จะถ่ายอ่ะ ที่อ่าแถวตลาดให้เบิ่งแล้วก็แถววิวแคมทางควรจะฮอดล้องชานว่าบรรยากาศมันดีดีเดี๋ยวน้องรถจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อเดี๋ยวท้าติดตาม ตอนที่อยู่ระหว่างทางหรือว่าอยู่ที่ตลาดบ้านน้ำยอนเลยเนาะทุกคน ต้นปาล์มต้นกล้วยบักกะลาย
คนบอกคำกับพูดคำนี่พูด มีต้นปาล์มต้นกล้วย สูงได้ผมมันไม่น้อยๆได้นะเขาไปใกล้ๆเลยมันสูง
สูงมาอยู่ในกล้องแล้วมันจะบ่นั้นปานใดมันสูงนะ ว้าไห้น่ะ บักสูงๆคันปานนั้นคนมงเขาเจ้ายังไปเฮ็ดใส่ได้เนาะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮาเข้ามาในเมืองล้องแจ้งเนาะแต่ว่าจะมุ่งไปหมู่บ้านอ่าน้ำย้อน ตอนนี้น้องรถกะมาฮอดทางเข้าละบ่ฮู้ว่าจักกิโลเมตรเนาะเดี๋ยวเราจะขี่ไปตามทางนี้แหละ ถามคนข้างทางว่า น่าจะบ่ไกลขี่มาอีกหน่อยนึงก็น่าจะฮอด นี่ อันนี้เป็นเมืองล้องแจ้งแขวงไซสมบูรณ์เนาะ อยู่ติดติดกับอ่าบ่อคำเลย เดี๋ยวน้องเราจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อ บรรยากาศ ขัว ขัวอะไร ขัวเดวิด พูดนะทุกคนบรรยากาศงามหลาย ภูสันขนาดเลยภูนะ งามขนาด คนบ้านน้ำยอน นี่เดี๋ยวเราจะไปเลาะในตลาดนะว่าจะมีเอียงแน่
ไปทางไหน
ก็ไปตามนี่แหละ นี่ อันนี้เป็นหมู่บ้านน้ำยอน แข่งแข่งไซสมบูรณ์ แล้วเราก็จะเลี้ยวลงไป จะเห็น ซอกท่ารถก่อน เพราะว่าเรายังซอกตลาดบ่เจอ จะเป็นเฮือนที่ตั้งอยู่ จอมภูเลยทุกคน จะเป็นอ่า ทางแคบๆแบบนี้เลย เฮือนก็จะมีแต่ติดอยู่แคมทางนี่แหละจะบ่มีอยู่บ่อนเลิกเนาะ เพราะว่ามันเป็นภูห้อมน้อยๆซะ นี่ นี่น่าจะฮอดละ มันมีรถเมล์แล้วเด้ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปลอดตลาดเนาะรู้สึกว่า
ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
พอได้ยินเพิ่นว่ามีสัตว์ป่าหลาย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีแท้บ่ ซอกบ่อนจอดรถ จอดหลังก็ได้บ่ ตอนนี้นะ ฮอดแล้วเนาะทุกคนฮอดตลาดบ้านน้ำยอนเนาะ
อยู่แค่นี้
ตลาดตลาดบ่ใหญ่ตลาดน้อยๆ บ่มีหยังเลย มีแต่พวกผัก <laughs> มัดเท่าใดนี่ เอาไปซุป
ผู้ใส่ขายสปา
อันมีบ่อนเขาเจ้าขายสัตว์ป่าบ่ สัตว์ป่า
สับป่า
เออ มีเขาบ่ได้ขายไว้อยู่นี่ อันนี้ก็เป็นตลาดบ้านน้ำยอนเนาะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของอ่า บ้านน้ำยอนเนาะที่อยู่ในเทิงภูที่ตั้งอยู่ในเทิงภูเลยทุกคน หมู่บ้านมันจะบ่ได้บ้านกวางเลยทุกคน มันจะมีบ้านแต่เลียบทางนี่ มันจะบ่มีแบบเข้าไปใน ทุกคนสังเกตเบิ่งว่าทางเทิงก็จะเป็นภูเนาะ แต่ว่าบ้านประชาชนจะตั้งอยู่ระหว่างนี้เลย อยู่ระหว่างภู อันนี้ก็ อันนี้ก็ภู อยู่ในงอยอยู่ในนี้เลยเนาะ อยู่
มีจอมพู
อยู่ทางลุ่มก็จะเป็นเป็นเหวทุกคน อยู่แถวนี้จะเป็นตลาดแล้วก็ท่ารถไปไซสมบูรณ์หรือว่าไปเมืองล้องชานเนาะ คนน้องรถมาซื้อ กาดอันนี้จะไปให้อีแม่สุกเนาะ อันนี้ก็จะมีมักถั่วแล้วก็มีผัก ผักนี่มัดหนึ่งห้าพันเนาะทุกคน ผักปลอดสารพิษ <laughs> ปลอดสารพิษเป็นบ่แม่เฒ่า นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหอม อันนี้จะเป็นหอมป้อมหอมบัวหอมหอมลาบ
ซื้อถั่วให้เด้ เออมันถั่วให้บ่
มัดเท่าใด มัดเท่าใด ป้าแพงแท้แพงอยู่จังสาร สี่พันได้บ่
อยู่ยังมาซื้อทงภูกันแพงเนาะ
มัดลุ่มมันนี่เอาเอาแนวเอามัดเดียวก็พอแล้วงะอยู่เฮือนก็ยัง
เราจะเบิ่งกินอยู่ก่อนนะ
ซื้อมักทั่วได้เนาะ อันนี้ก็แม่นระหว่างทางกลับไปเมืองล้องชานเนาะทุกคน คือตอนเฮาเฮากลับนี่เฮาจะกลับทางใหม่ตอนเฮาไปแขวงไชยสมบูรณ์เฮาไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าเฮากลับนี่เฮาจะกลับอีกทางหนึ่งเนาะ เดี๋ยวน้องเราจะมาเว้าอีกเทื่อนึงว่าเป็นหยังคือว่าว่าต้องได้ไปทางนั้น ทางนะ บรรยากาศงามงาม ทางดีเด้มาทางนี้นะ ทุกคนตอนนี้ก็พากันขี่รถมาฮอดล้องชานเป็นที่เฮียบฮ้อยแล้วเนาะแต่ แต่ยังบ่ฮอดเฮือนเทื่อ อีกบ่เกินสิบนาทีก็น่าจะฮอดละตอนนี้น้องรถอยู่ที่บ้านวังหลวงนี่เนาะ ยังจะแวะหลายบ่อนอยู่ ตั้งแต่ขี่รถมาแต่แต่แข่งไชยสมบูรณ์พากันแวะจนสุดทางเนาะ แวะถ่ายรูปแล้วก็แวะซื้อเครื่องแหน่หน่อยนึงก็เลยฮอดซ่าตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงสามสิบแปดนาทีเนาะ กะไกลเติบ ถ้าเราตั้งใจขี่รถไปอย่างเดียวมันก็น่าจะบ่ไกลปานใดน่าจะประมาณสองชั่วโมงไป ก็จะฮอดแล้วเนาะ อันนี้สามชั่วโมงปลายเฮายังบ่ทันฮอดเฮือนเทื่อ เป็นนำเฮาอ่ะจอดหลายบ่อนแดเดี๋ยวนี้จักหน่อยก็สิไปจอดตลาดอีกเนาะเทื่อหนึงเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่ง มื้อนี้มีแต่จอดกับจอดเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งเนาะน้องลี่เมารถแพงเนาะทุกคน ตอนไปตอนไปก็เมา ตอนมาก็เมา นี่พวกเราก็มาฮอดตลาดแล้วจะมาเบิ่งอันกินเนาะทุกคนเริ่มหิวข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวจะลงไปซอกอันกินก่อน
นี่
แต่หนู
นี่จะอ้วนวะ
บ่ น่าคือกบ
โลเท่าไหร่นี่
คุณหนู อันนี้คือคุณหนูค่ะ อันนี้คืออะไรมัน
อยากเลย
โอ้ยจักมันกบอีหยัง
ก็จะแซ่บเลย
อันนี้ก็คือปลาปลาข้อ
เมื่อไอ้ทอง
บ่จะบ่กินดอกกบอันนี้
อ๋อคือ
โอ้เลาะไป
มึงมีแต่อ้วนหรอ
ไม่มีอะไรกินเลย ซื้อยังไปกินวะ อันนี้เป็นตลาดใหม่ อันนี้มันซีนหมูป่าวะ บ่มีวะ
นี่จะชิ้นหมู ชิ้นหมูไปไหนสิ
หมูลาดวะหมูพัน หมูพันที่เห็น อันนี้หมูลาดหมูพัน หมูพัน เออ ทุกคน ฮอดเฮือนแล้วเนาะ เอากัน เอากัน ฮอดเฮือนแล้ว เอากันนะ
อืมไปเห็นไหม
ทุกคนตอนนี้น้องรถน้องลีไอ้ใหญ่ได้มาแต่แข่งไซสมบูรณ์แล้วเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนที่เหียบห้อยแล้ว น้องรถจะขอปิดคลิปก่อนเด้อเพราะว่ามื้อนี้เดินทางมืดมือเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องรจนาลงสาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามทุกๆคลิปของรถตั้งแต่แรกๆมาเลย เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนบ๊ายบาย